สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทางแตงไทย .alive39 นะคะ พบกับแตงไทยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แตงไทยก็จะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะ เป็นสวนสัตว์ในกรุงเทพค่ะ สวนสัตว์ Safari World ค่ะ และแตงไทยนะคะก็จะเดินทางนะคะไปกับ All New Toyota Yaris Cross คันนี้ค่ะเดี๋ยวแตงไทยนะคะจะพาไปชมว่าบรรยากาศที่สวนสัตว์ Safari World เนี่ยจะเป็นยังไง แล้วก็เจ้า All New Toyota Yaris Cross เนี่ยจะขับสนุกจริงไหม ไปชมกันเลย เดี๋ยวเรากำลังจะเริ่มเดินทางกันแล้วนะคะเดี๋ยวแตงไทยขอปรับเบาะก่อนนะคะ ไม่เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ เจ๋งมาก เวลาที่รถออกตัวเนี่ยแตงไทยรู้สึกชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าแบบด้วยความที่เขาเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเนาะเครื่องเงียบมากค่ะ
ความรู้สึกส่วนตัวของแตงไทยนะคะ เมื่อได้ขับเจ้า Yaris Cross คันนี้นะคะ Feeling เนี่ยเขาแบบไม่ได้ดูเล็กเกินไปเหมือนรถเก๋งนะคะ เขามีความเป็น SUV นะคะ แล้วก็มีความคล่องตัวค่ะสำหรับช่วงล่างนะคะ ถือว่าโอเคเลยค่ะ การเข้าโค้งการทรงตัวนะคะ ก็หนึบเกาะถนนได้ดีมากเลยค่ะ การขับขึ้นทางลาดชันก็ขับได้สบายๆเลยค่ะ เพราะว่าเขามีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะคะ Hill Start Assist Control นะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องรถไหลนะคะทำให้เรารู้สึกขับขี่ปลอดภัย ด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยชั้นสูงอีกมากมายจาก Toyota ที่เขาได้จัดเต็มใส่ไว้ในเจ้า All New Toyota Yaris Cross คันนี้ค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ คนก็น่าจะหยุดเยอะ น่าจะมาเที่ยวกันเยอะค่ะ แตงไทยขับรถมา Safari World เนี่ย รถค่อนข้างเยอะนะคะ การจราจรก็ติดขัดเป็นบางช่วงค่ะ ก็เลยอยากจะบอกทุกท่านว่าสำหรับท่านใดที่ใช้ชีวิตในเมืองจะต้องเจอรถติดนะคะ เจ้า Toyota Yaris Cross เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับท่านใดที่ใช้ชีวิตในเมืองค่ะ ด้วยความที่คันของเขาเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เขาจะมีความคล่องตัวโฉบเฉี่ยวสูงนะคะ ท่านใดที่รีบสายมุดเนี่ยบอกเลยค่ะว่าเหมาะมากๆ และตอนนี้นะคะก็ถึงแล้วค่ะ แตงไทยพาทุกคนมาถึงอย่างปลอดภัยที่สวนสัตว์ Safari World ค่ะ
มีบัตรแล้วยื่นด้านในได้เลยค่ะ
ในโซนนี้นะคะจะเป็นโซนสวนสัตว์เปิดค่ะ Safari World Park นะคะ แตงไทยจะขับเจ้า All New Toyota Yaris Cross คันนี้นะพาทุกคนเนี่ยไปชมความน่ารักของน้องๆข้างในกันนะคะ
ในส่วนนี้ไม่เปิดกระจกไม่ลงจากรถนะครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปนะคะ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะตรวจตั๋วของเรานะคะแล้วก็จะให้คำแนะนำค่ะว่าห้ามลดกระจก ห้ามเปิดประตู ห้ามลงจากรถนะคะ เพราะว่าสัตว์บางชนิดเนี่ยถ้าเราลงไปจากรถเนี่ยเขาอาจจะทำอันตรายต่อเราได้นะคะ หรือว่าถ้าเราลดกระจกลงเนี่ยน้องอาจจะเข้ามาหาเราอาจจะทำร้ายเราได้ค่ะ ค่อนข้างเป็นอันตรายก็อย่าลืมที่จะเชื่อฟังเจ้าหน้าที่กันด้วยนะคะ เข้ามานี่ก็มีน้องม้าลายมาต้อนรับเลยค่ะ
Toppen utav toppen.
ในโซนสวนสัตว์เปิดนะคะ เราสามารถจอดรถนะคะ ดูน้องๆนะคะ สัตว์เนี่ยได้อย่างใกล้ชิดเลย น้องๆเนี่ยเขาก็ไม่กลัวเลยค่ะ เขาน่าจะชินกับการที่มีคนมาจอดดูเขาบ่อยๆนะคะ เขาก็จะไม่ตกใจนะคะ บรรยากาศภายในนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยหนองน้ำต้นไม้นะคะ เขาก็คงต้องการที่จะออกแบบให้เหมือนสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับน้องมากที่สุดค่ะ ให้น้องอยู่ได้นะคะ พอแตงไทยได้เข้ามาในนี้นะคะ แตงไทยก็เกิดข้อสงสัยอย่างหนึ่งค่ะว่าเขามีวิธีการควบคุมยังไงนะคะ ให้นกที่เขาอาศัยอยู่ที่นี่เนี่ยไม่อพยพย้ายถิ่นฐานไปที่อื่น หรือเข้าไปทำความเดือดร้อนให้กับชุมชนหรือชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้น หากท่านใดมีความรู้นะคะ ก็สามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็นให้คำแนะนำให้ความรู้เพิ่มเติมกับแตงไทยได้นะคะ แตงไทยสงสัยจริงๆ เขาเก่งมากเลยนะคะ ที่สามารถควบคุมสัตว์ให้อยู่ในพื้นที่หรือบริเวณที่เขาได้จัดหาไว้อะค่ะ พอขับรถเข้ามาถึงในโซนนี้ก็เข้าใจอย่างถ่องแท้นะคะว่าเจ้าหน้าที่ทำไมถึงต้องกำชับเราค่ะว่าห้ามลงจากรถนะคะ เท่าที่เห็นจากภาพที่แตงไทยได้เก็บมาให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วเนี่ย ถ้าใครอยากลงนะคะ แตงไทยคิดว่าคงไม่มีชีวิตรอดออกไปจากตรงนี้นะคะ ไม่ว่าเส้นทางที่เราจะไปเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะคะ เจ้า Yaris Cross คันนี้เนี่ยเอาอยู่จริงๆในทุกเส้นทางค่ะ แล้วก็แตงไทยเนี่ยก็ได้มาอยู่ใน Safari Park นะคะ ไปกว่า 3 ชั่วโมงแล้วนะคะ จอดรถหยุดดูสัตว์บ้าง แล้วแถมแตงไทยเนี่ยก็ขับมาจากบางนาจนมาถึง Safari World เนี่ยนะคะ เชื่อไหมคะว่าน้ำมันเนี่ยไม่มีลดเลยสักขีดค่ะ ประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสนุกกันไหมเมื่อกี้นะคะแตงไทยก็ได้พาทุกคนเนี่ยเข้าไปในโซนสวนสัตว์เปิดของ Safari World นะคะ ก็มีสัตว์แปลกๆ มากมายเลยสัตว์บางชนิดแตงไทยเนี่ยก็ไม่เคยเห็นนะคะ ทริปนี้เนี่ยน่าตื่นตาตื่นใจมาก แล้วก็ยิ่งสนุกไปมากกว่านั้น คือการได้ขับเจ้า All New Toyota Yaris Cross เนี่ยขับเข้าไปนะคะทำให้แตงไทยเนี่ยรู้สึกสนุกขึ้นไปอีกค่ะ ยังไงคลิปนี้นะคะ แตงไทยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าแตงไทยจะพาทุกคนไปไหนไปทำอะไร อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแตงไทย .alive39 ด้วยนะคะ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย